มื้อวานพ้อรถเวียดเนี่ยซอยกระจกข้างนี่เห็นบ่แจ้งมุมๆแล้วรถสวนมาปาดผมเขาแห้งโพดผมก็หลบบ่ทันทางมันแคบเนาะนี่คือหลักฐาน
โบเลย
บ่จอดได้เลยโอ้ยตายเอาซั่นดอกไปเลยหัวยาวๆแม่นยี่ห้อหยังสกายไลเนอร์บ่หรือยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อยังแล้วไว้ยาวๆตัวน้อยๆเนี่ย
เออโอ้สำรถจีนรถรถเวียดกับจีนแล่นในลาวนี่แล่นบ่เกรงใจไผเลยเนาะ
เล่ามันเรียนตาเลยทุ่มรถหนัก
เออรถลาวใครอยู่ส่ำรถไทยนั่นล่ะ
รถหนักก็เดินหาทิปเนาะ
เออรถรถหนักแล่นห้าสิบตามกฎหมายแต่ว่าเวียดกับจีนนี่โอ้โหดแท้เป็นหยังดอกว่าทำใจได้แล้วล่ะเขาบ่จอดกันซื้อใส่นั่นตั่วกระจกบานเดียวดีกว่าเอิ้นประกันเนาะเอิ้นประกันก็เบิด สองพัน ไว้ค่าเอ็กเซฟซื้อใส่สิเบิดพอดพันอยู่บ่
อืม
ช่วยซื่อๆดอก
บ้านไหนแตกแตกมันหลุดออกไป
หลุดออกแตกพอดีล่ะ
ฝาขอบมันหลุดอ่ะ
แม่น
เคยมีอยู่เบอร์ร้อยที่หกเลย
ปาดพับเขาเลยเด้ถ้าถ้าอันนี้มันบ่แน่นนี่ถ้าอันตัวนี้บ่แน่นขาตัวนี้บ่แน่นนี่ถ้ามันแน่นนี่หักเบิดอันนี้มันมันอยากหลวมน้อยนึงนะเฮ็ดหลวมๆมันปาดมามันก็พับเข้ามาซื่อนะครับผมเจอกับช่องหม่างรักหมู่อยู่ฝั่งสปปลาวเก่าธรรมดาของการขับรถเนาะมันก็มีอุบัติเหตุธรรมดาแต่ว่าสภาพจังซี่นี่แซงยากๆนะครับเพราะว่าอยู่พวงมาลัยขวาเฮาสิแซงซ้ายเฮาก็ต้องโยกรถออกมาเบิ่งสิครับแต่มันบ่ค่อยเห็นเด้อบัดนี้เนี่ยจังค่อยสิแซงได้นี่ถ้าบ่รถมาแซงบ่ได้เด้อบัดนี้ถ้ารถมาน่ะต้องหลบเข้าเด้ครับนี่เนี่ยคือคือปัญหานะปัญหาที่แล่นในนี่เฮาต้องปรับตัวให้ได้นะแต่ว่ามีท่านผู้ชมผู้หนึ่งเพิ่นมีไอเดียดีๆเพิ่นแนะนำมาว่าผมมีไอเดียติดกล้องกันน้ำนอกรถข้างซ้ายติดจอ แอล ซี ดี เอาไว้ดูนอกรถตอนเวลาจะแซงรถบรรทุกด้วยกันว่าซั่นว้ายอยู่หน้ารถเฮาก็มีกล้องอยู่ตัวมีกล้องไอ้สองตัวตัวใหญ่มันที่หันออกไปทางนอกรถแม่นบ่ส่วนตัวน้อยนี่นี่นี่อยู่ข้างอยู่ข้างซ้ายที่มองเข้าคนน่ะมองเข้าหาคนขับนะเพิ่นเบิ่งพฤติกรรมคนขับบัดนี้ผมคิดว่าเอ้าย้ายตัวนี้ไปไว้ทางซ้ายหันหน้าออกทางนอกเวลาที่แซงรถเฮาก็มาเบิ่งจอเนี่ยจอกล้องวงจรปิดก็ได้นี่เออสุดยอดเลยแต่ว่าเฮาก็สลับเป็นกล้องน้อยให้มันเต็มจอนะครับเวลาที่แซงเฮาก็เบิ่งแต่จอนี่ล่ะผมว่าความคิดนี่นี่สุดยอดเลยนะครับนี่ผู้ใดสินำไปใช้บ่ว่ากันครับบ่สงวนลิขสิทธิ์ได้การเลยนี่ครับนี่เพราะว่ารถพวกรถน้ำมันเขาก็ติดกล้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
รอบคันเลยกับรถยุโรปเพิ่นแล้ววอลโว่รุ่น เพิ่นติดกล้องนอกรถ ทั้งหลังก็ติด ทั้งซ้ายก็ติด ทั้งข้างก็ติด แซงง่ายได้แบบนี้ผมว่า ได้การ เป็นไดครับท่านผู้ชม โอ้ หัวคิดดีขนาดผมว่า เป็นความคิดที่ หัวใสขนาด เอามาใส่ได้เลยนี่ ผมว่าที่เฮ็ดอยู่นี่ เอามาใส่สภาพทางในลาวจังซี่นี่โอ้ย เหมาะแก่การเวลาเฮาสิแซงเฮาก็บ่ต้องโยกรถออกไปเบิ่งนะ เบิ่งแต่จอ แอล อี ดี นี่ แอล ซี ดี นี่ ได้การเลยทั้งซ้ายนี่บ่ต้องโยกรถ อันนี้โยกแล้วโยกอีกซั่วสิแซงได้ โอ้ย เป็นชั่วโมงเอารถ แซงออกไปก็ย้านรถตัดหน้ามาก็ย้านเกิดอุบัติเหตุ เป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่สุดยอดเลยผมว่า โอ้ การทำ YouTube นี่มันก็ดีจังซี่ตัวนี่วะ เฮ็ดให้คนมาแนะนำอิหยังดีๆต่างๆได้เลย ผู้ใดมีข้อคิดเห็นดีๆก็แนะนำได้เด้อครับท่านผู้ชมก็ได้
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ่อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน